ครับ อันนี้เป็นชุดปั๊ม PA 300 ของ ARNOLD นะครับ ที่เราได้จัดส่งให้ลูกค้า ในรายการก็จะประกอบไปด้วยมีตัวเครื่องยนต์พร้อมปั๊มนะครับ แล้วก็จะมีข้อต่อที่เป็นสำหรับสวมต่อหัวดูดกับหัวปั๊มนะครับ ตัวนี้ทางร้านเป็นคน จัดแถมนะครับ พร้อมกับน้ำมันเครื่อง 4T 0.8 ลิตร อีก 1 กระปุกนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่างตุลร้านเกษตรเฟื่องฟูนะครับ ก็ตอนนี้เราขายปั๊มน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ บางที่ก็สูบน้ำเข้านา ซึ่งรุ่น PA 300 นะครับ เหมาะมากสำหรับในการสูบน้ำเข้านานะครับ เป็นรุ่นให้น้ำเยอะนะครับ ก็คือเฉลี่ย 600 ลิตรต่อนาทีนะครับ ตอนนี้ในเวลาเราขายไปนะครับ ส่งผ่านระบบขนส่ง ลูกค้าจะรับก็คือจะมีเครื่องยนต์นะครับหนึ่งชุดก็คือเครื่องพร้อมหัวปั๊มนะครับ แล้วก็จะมี หัวต่อตรงนี้ทางร้านได้จัดแถมให้นะครับ พร้อมกับตัว เป็นแหวนรัดนะครับ สายยางสายดูดสายส่งนะครับ ตัวนี้พร้อมกับน้ำมันเครื่อง 4T นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำถึงวิธีการ เตรียมการก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับ ครับเมื่อลูกค้าได้รับ เครื่องยนต์นะครับ ก็แนะนำนะครับก็คือให้จัดเตรียมอุปกรณ์ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็คือมีตัวเครื่องปั๊มเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็น้ำมัน 4T ซึ่งทางร้านจะได้แถมไปให้นะครับ แล้วก็เตรียมหาน้ำมันเบนซินนะครับ 91 หรือ 95 นะครับ อย่างน้อยประมาณสักครึ่งลิตรนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็ได้เตรียมมาวางไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องนะครับ สาธิตวิธีการเตรียมการเบื้องต้นก่อนการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวให้น้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ รุ่นปั๊มน้ำ PA 300เขาจะมีเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ถ้าเราเติมไม่ได้ระยะเครื่องก็ไม่สามารถจะสตาร์ทได้นะครับ ครั้งแรกในการเติมก็เติมไปอยู่ประมาณสัก 0.6 ลิตรนะครับ ก็คือจะเหลือนิดหน่อยนะครับ เพราะขวดนี้ 0.8 นะครับ ครับอันนี้เราก็เติมไปนะครับ ค่อยๆเติม นะครับ ตรงนี้ก็คือวิธีเช็คก็คือจะดูนะครับ ระยะ ก็อันนี้ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเวลาเติมเนี่ยสังเกตนะครับน้ำมันจะปิ่ม อยู่ตรงรูเกลียวตัวนี้นะครับ ก็คือถ้ามันล้นมันก็จะไหลออกมานะครับ แต่โดยประมาณแล้วคืออยู่ที่ประมาณรูเกลียวนะครับ ในการเติมครั้งแรก นะครับเพราะเดี๋ยวเราดึงแล้วน้ำมันก็จะถูกวิดนะครับ มันก็จะลดลงนะครับ ครับหลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเติมน้ำมัน 95 ครับ ตัวนี้เป็นเบนซิน 95 ตรงนี้เดี๋ยวทางร้าน ในการ test ก่อนส่งเครื่องนะครับ เราก็จะเติมเข้าไปที่ประมาณ 0.5 ลิตรนะครับ ก็คือครึ่งลิตร ครับ ครับตอนนี้เราเติมน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับเบนซิน 95 ก็หลังจากที่เราเติมน้ำมันเสร็จนะครับ เราก็จะ ปรับตำแหน่งสวิตช์ นะครับ ไปที่ ตำแหน่งสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ เราจะปรับไปที่ off ก่อนนะครับ ตรงนี้ปรับไป off แล้วก็มาเช็คเรื่องของวาล์วน้ำมันนะครับ ว่าอยู่ในสถานะตำแหน่งเปิดไหมวาล์วน้ำมัน ครับตัวนั้นนะครับ ตอนนี้เลื่อนมาด้านหน้าก็จะเป็นเปิดนะครับ แล้วก็ตำแหน่งโช้คนะครับโช้คก็ให้เลื่อนมาตรงที่เขียนคำว่าโช้คนะครับ ตรงนี้ก่อนการสตาร์ทส่วนคันเร่งนะครับคันเร่งจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนั้นคือคันเร่งครับถ้าดันขึ้นยกขึ้นบนสุดจะเป็นเบานะครับ ก็คือเบาเครื่อง ถ้ากดลงสุดก็จะเป็นเร่งสุดกำลังนะครับ ตรงนี้ ในการสตาร์ทครั้งแรกเราก็จะเร่งลงมานิดนึงนะครับ โอเคครับจากนั้นเราก็จะ warm เครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งสวิตช์อยู่ที่ตำแหน่ง off นะครับ เราจะดึงเครื่องเพื่อลอง test เขาเรียกวักน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ เพื่อ run ระบบก่อนนะครับ สัก 3-5 เที่ยวนะครับ จากนั้นเราก็จะปรับไปที่ตำแหน่งสวิตช์ on นะครับ แล้วเราค่อยดึงทำการสตาร์ทเครื่อง นะครับพอสตาร์ทเสร็จเราก็ค่อยๆปิดโช้คนะครับถ้าเราปิดโช้คเลยทันทีเนี่ยเครื่องอาจจะดับ เพราะว่าเครื่องมันยังไม่ได้ warm นะครับ มันยังเย็นอยู่ เราอาจจะค่อยๆหรี่โช้คไปทีละนิดก็ได้นะครับ อันนี้ใช้วิธีเร่งเครื่องช่วยนะครับ เพื่อ warm เครื่องก่อนนะครับครั้งแรกจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยๆหรี่โช้คนะครับหรี่โช้ค ครับหรี่โช้คแล้วก็เบาเครื่องลงนะครับตรงนี้ ครับจนเดี๋ยวเครื่องเริ่มอุ่นเราก็ค่อยๆปิด 100% นะครับ ตอนนี้เราในตำแหน่งโช้คเนี่ย โช้คเรายังไม่ได้ปิด 100% นะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณกลางๆโช้คตัวนี้ ประมาณกลางๆก่อนนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเตรียมการสตาร์ทครั้งแรกนะครับ เมื่อได้รับเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นข้อแนะนำให้ลูกค้านะครับผม